สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Kanom กรุบอีกแล้วนะครับผม เราอยู่กับ <coughs> ในช่วง ของมันต้องมีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปบวก10ธนูกันนะครับผม โดยธนูเล่มนี้นะครับที่ ข้ามเท่าไหร่แม่งก็ข้ามไม่ติด10นะครับวันนี้ก็จะ มาใช้ยันบวก1 -2นะครับผม <laughs> ว่าวันนี้จะติด10หรือเปล่านะครับผมมา ก็หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วก็ได้มา ขอ40ไลค์ไปนะครับ ก็คือผมเห็นแล้วแหละใกล้จะเริ่มถึงแล้วแหละผมก็เลยมาอัดคลิปนี้ก่อนนะครับผม <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมมา ก่อนที่จะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์ก่อนครับกดไลค์คลิปนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม มาผมจะใช้สูตรเดิมนะครับก็คือจะดูหินกับยันให้เข้ากันนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่า ปึ๊บ ยังไม่สวยยังไม่สวย ปึ๊บ ยัง ปึ๊บ ปึ๊บ เอาวะปึ๊บเอาวะ เอาวะจังหวะนี้ว่าไง เอาวะ สวยอยู่นะหินแดงอะแต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ คุมหลอมใส่โอเค ยันโยโอเค คือหินแดงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สวยอยู่นะ มาไ
안 돼!
안 돼!
อ้เหี้ย ผมอยากกรี๊ดดังๆมากเลยแต่ตอนนี้ผมเจ็บคออยู่นะครับ เฮ้ยผมแตกอีกแล้วอ่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาข้ามให้ดูอีกรอบกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ